สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ The Citizen กับผมประชาชนเจริญศิริ episode นี้เราจะคุยเกี่ยวกับ Copilot ของ Excel นะครับผมว่าใน Copilot ใน Excel เนี่ยมันสามารถช่วยเราวิเคราะห์ข้อมูลอะไรได้บ้างนะครับกรณีที่คุณไม่รู้จักสูตรนะฮะไม่รู้จะเขียนยังไง แต่คุณบรรยายเป็นว่าคุณต้องการอะไร Copilot ใน Excel ช่วยคุณได้นะครับแต่ก่อนจะเริ่มตรงนั้นนะฮะเราก็ขอโฆษณาตัวเพจนะฮะตัว channel นะของ YouTube ของ The Citizen นะครับผมมีคอนเทนต์มาอัปเดตให้คุณทุกวันนะคุยเกี่ยวกับ Microsoft 365 Copilot นะครับ Power Platform แล้วก็ AI ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับอัปเดตให้ทุกวันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับเป็นโปรแกรมหน้าผมเนี่ยไม่เป็นไรอ่ะเริ่มเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าตอนนี้ใน Copilot ใน Excel ถ้าเกิดคุณจะใช้มันนะครับคุณต้องมี license ย้ำนะครับคุณต้องมี license ไม่ได้มีให้ฟรีๆคุณต้องมี Copilot Pro นะครับแต่ในประเทศไทยตอนนี้ก็ต้องรอนิดนึงนะครับแต่สิ่งที่คุณสามารถมีได้เลยคือ Microsoft 365 Copilot นะครับอันนี้อยู่ที่ราวๆ30 เหรียญนะครับต้องซื้อผ่านองค์กรนะครับหลักๆก็จะเป็นองค์กรที่จะมาซื้อใช้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะซื้อใช้เองก็ต้องซื้อ license ของ Base Microsoft ก่อนจะเป็นตัวBusiness นะสัก 10 เหรียญนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยอีก 30 เหรียญรวมกันก็ 40 เหรียญต่อเดือนนะถึงจะมาใช้ได้เนี่ยก็มาเริ่มกันเลยนะต้องบอกอันแรกที่จะบอกก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยบน Excel ตัวนี้เนี่ยนะฮะตัวที่เป็นตัว Desktop เนี่ยมันยังไม่เปิดให้ใช้นะครับมันใช้แล้วคุณจะใช้เนี่ยคุณต้องไปใช้บนเว็บนะครับบนเว็บก็คือคุณเอาไฟล์ไปวางบนไหนฮะ SharePoint หรือว่า OneDrive ถ้าเกิดคุณบอกวางในทีมได้ไหมเอาได้เพราะในทีมก็คือ SharePoint เบื้องหลังคือ SharePoint เหมือนกันนะครับในรูปแบบนี้ผมก็มาวางใน OneDrive ของผมนะครับผมก็จะเริ่มเอาไฟล์ 1 ไฟล์ขึ้นมานะครับนึกแล้วกันนะอันนี้มันเป็นไฟล์เกี่ยวกับอะไรครับลูกค้านะซื้อของนะครับมีการ ship สินค้าอะไรต่างๆไปนะครับมี Product Container อะไรพวกนี้ต่างๆนะครับมีข้อมูลหลากหลายเลยนะครับอันนี้เราก็บอกว่าเฮ้ยเราจะลองมาวิเคราะห์โดยใช้ Copilot ดูกันนะว่ามันทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้ผมเปิด Copilot มาก่อนนะครับ Preview ตรงนี้ ผมขอเปิดเป็น Full Screen Mode ให้ก่อนนะครับแบบนี้นะฮะโอเคนะขั้นแรกเนาะอย่าง Copilot เนี่ยนะครับมันก็จะถามเราเนี่ยถามเราจริงๆก็คือในขั้นแรกเลยนะครับว่าเอ้ยคุณอยากให้ทำอะไรบ้างนะบอกว่า show data insight หรือเปล่าเดี๋ยวก่อนไปตรงนั้นผมต้องแจ้งอย่างนี้นิดนึงนะฮะว่า Copilot เนี่ยมันจะ operate ต่อเมื่อข้อมูลของคุณเป็น table ใน table คืออะไรนะครับ table คืออะไรคุณดูข้อมูลแล้วกันสมมติว่าข้อมูลของคุณนะครับผมอยู่พื้นที่นอก area table อย่างเช่นตัวนี้นะครับสมมติผม copy ข้อมูลอย่างนี้มาให้ดูแล้วกันนะcopy นะครับผมก็เอามาวางตรงนี้นะครับ เป็น place เอาเป็นอะไรฮะ value อย่างเดียวเนาะประมาณแบบนี้นะครับ เป็น ID นะครับ priority นะครับ discount สิ่งที่เห็นก็คือว่าถ้าเกิดมันเป็น table ไม่เป็น table สังเกตง่ายๆว่าเมื่อคุณไปแตะอยู่ใน area นะครับ มันจะมี table design ขึ้นมา แล้วบอกว่าชื่อ table ชื่ออะไร แต่ถ้าเกิดไม่เป็น table ก็คือเอ้ยแบบนี้นะครับ คุณก็ต้องมาทำให้มันเป็น table ก่อนเป็น table ก่อนนะครับ แบบนี้มันก็สามารถจะมี table ขึ้นมาได้นะครับ แต่การตีเส้นธรรมดาไม่ถือว่าเป็น table นะ โอเคไหม ไปตีเส้นเสร็จไฮไลท์ใส่ฟิลเตอร์ไม่นับว่าเป็น table นะครับ เพราะว่ามันไม่ขึ้น table design ให้คุณแล้วก็ set name แบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณมีข้อมูลนะครับ แล้วคุณอยากจะมา operate บน Copilot นะครับ เมื่อคุณไปจิ้มพื้นที่นะ Copilot จะฟ้องคุณเลยบอกว่า เฮ้ย คุณรู้ไหมว่าฉันเนี่ย operate บนอะไรฮะ table range นะงั้นคุณอยากให้ฉันเนี่ยช่วย convert มันไหมเป็น table ไหมแต่บอกว่าเอ้ยก็เอาสิ ก็ convert เลยอ่ะก็ convert เป็น table มันถึงจะเริ่ม operate ได้นะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันนะก่อนจะเริ่มแล้วก็ต้องเข้าใจเรื่อง table ก่อน ถูกไหมฮะ ก่อนที่จะไปเริ่มตะลุยตะลุยตะลุย Copilot กันนะครับอ่ะเรามาคุยกันเรื่องข้างบนละนะครับเรื่อง Data ที่มีอยู่ in Copilot เนี่ยนะครับผมตอนแรกเนี่ยนะครับผมขอ change topic ก่อนเลยกันนะ ผมขอเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะโอเค ตอนเริ่มข้อมูลนะครับ เริ่มต้นอย่างเงี้ยฮะมันก็จะมีไปว่าเฮ้ยคุณอยากจะให้มันทำอะไรนะครับ ในขั้นแรกถ้าเกิดเราไม่รู้เลยเนาะเฮ้ยวิเคราะห์ข้อมูลไม่เป็นนะครับ หรือไม่อยากจะวิเคราะห์ข้อมูล คุณสามารถกด show data insight ได้หมายความว่าอะไรฮะ ก็คือให้มันโชว์ data ให้คุณเลยบอกเฮ้ยไอข้อมูลที่คุณทำอยู่ปัจจุบันไอ้บน data พวกนี้บน table พวกนี้อะไรมันคือสาระสำคัญ มันก็จะวิเคราะห์ข้อมูลนะตามชื่อคอลัมน์ ชื่อคอลัมน์มีผลนะครับในการทำงานนะครับถ้าเกิดบอกคุณตั้งชื่อคอลัมน์ไม่สื่อ มันก็ operate ที่คุณไม่ได้นะฮะมันมีผลมากจริงๆนะครับ ตอนนี้ทาง Copilot ก็กำลังวิเคราะห์ข้อมูลให้คุณอยู่นะครับ อย่างอันนี้เขาก็จะวิเคราะห์ออกมาเกี่ยวกับ sum of unit price นะครับว่า unit price นะครับมีเกิดขึ้นช่วงเวลาไหนอะไรประมาณนี้มันก็จะ add ข้อมูลอื่นๆให้คุณอีกเงี้ยมันก็บอกว่า pivot chart create to show that unit price by order date นะ data show ว่าวันนี้นะวันที่ 1 เดือน 2 นะครับผม unit price เนี่ยอยู่ที่ 800 เลยนะครับแล้วอีกวันหนึ่ง3 unit เป็นเท่าไหร่บอกจะถ้าเกิดคุณเสร็จพวกนี้คุณอยากจะ add เข้า data เข้าไปตรงนี้คุณก็สามารถ add เข้าไปได้นะมันก็จะ add เป็นตัวข้อมูลบน new sheet ให้คุณนะครับให้คุณมีข้อมูลตัวเนี้ยเอาไปทำต่อนะครับผมมันก็จะใช้เวลาในการ operate ประมาณหนึ่งผมจะให้ลองดูspeed ของมันดูแล้วกันนะว่าปัจจุบันมันเป็นประมาณไหนนะครับอันนี้เห็นไหมมันก็จะมีข้อมูลเนี่ยที่รันออกมาให้ได้ถูกไหมครับ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งผมก็จะว่ามันจะค่อยๆ improve ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับถ้าคุณอยากจะถามเพิ่มเติมนะครับ ว่าเฮ้ยอยากจะเห็นแบบไอ้ฉันจะหา insight อื่นนะมีไหมมีอะไรอีกอ๋อมีอันนี้อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ในการที่บอกเซลล์นะครับ by customer segment เวลาคุณวิเคราะห์ยอดขายถูกไหมถ้าคุณเป็นเซลล์วิเคราะห์ยอดขาย คุณก็ดูตาม segment ถูกไหมหลักๆก็เป็นอย่างนี้แหละ ทุกคนก็ทำแบบนี้กัน มีใครเป็นเซลล์แล้วไม่วิเคราะห์ตาม segment ไหมฮะวิเคราะห์รวม ก็ไม่น่าจะถูกนะ แล้วแต่ด้วยเอาผมอาจจะพูดไม่ถูกนะแต่ว่าวิเคราะห์ตาม segment customer segment ก็เป็นส่วนสำคัญ corporate home office customer small business ถ้าโอเคก็ใส่ข้อมูลลงไปนะครับ ก็จะมีการ add ข้อมูลลงเนี้ยลงไปที่ชีตใหม่อีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับ ก็จะมีการ operate ตรงนี้ให้คุณได้ มันก็จะ gen sheet 2ออกมาประมาณนี้นะครับ ผมก็ gen ข้อมูล summary ให้คุณนะครับ คุณบอกว่ามันเป็น pivot เลยเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปเขียนสูตรเลยง่ายจัง ง่ายจังไม่ต้องปวดหัวเลยนะฮะก็จริงงั้นบอกว่าเฮ้ยงั้นลองดู all insight ได้ไหมมีอะไรบ้างนะครับ add ไปเลยใน grid อยากได้ all insight ที่คุณคิดว่าจำเป็นสำหรับกราฟนี้มัน add ให้คุณทั้งหมดเลยนะครับหมายความว่าอะไรคุณหัวหน้าคุณโยน report ให้คุณทันทีวันนี้ แล้วบอกเฮ้ยเดี๋ยวอีก5นาทีเดี๋ยวไป present กันตายแน่กู กูจะวิเคราะห์ทันได้ไง มันเป็น top speed data analytics data analyst ยังไง Copilot มาปุ๊บ วางเซตเป็น table กด insight ครับปุ๊บ ออกมาข้อมูล summary อย่างต่ำคือ เขาจะประหลาดใจคุณมากว่าคุณทำแบบนี้ได้ยังไงนะฮะคุณทำแบบนี้ได้ยังไงลองดูแบบนี้แล้วกันนะครับต้องบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดองค์กรไม่ยอมให้ใช้ทำยังไง ถูกไหมมีคนถามมาก็มันก็คุณจะรอก็ได้ แต่คุณไม่อยากรอคุณก็มีoption อย่างที่ผมบอก 40 เหรียญต่อคน ต่อคนละหนึ่ง user เลย ซื้อเองเลย 365ปุ๊บ ซื้ออะไรอีกฮะเอ้ยจริงๆไม่ต้อง 30 เหรียญไม่ต้องเป็นระดับอันนั้นก็ได้นะ คุณสามารถซื้อ เดี๋ยวรอ Copilot Pro ออก แต่ผมตอนนี้มันผมรอไม่ได้ไงผมจะ demo ผมก็ซื้อไปเลยนะ 10บวก30 เพื่อจะเอามาเล่นดูให้มีประสบการณ์ ดูให้มีอะไรจะได้มาแชร์กับทุกท่านได้นะครับ ก็แบบนี้ผมเอามาใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วนะปัจจุบันอ่ะผมก็เอาไฟล์ที่มีในออฟฟิศเนี่ยเฮ้ยมาลองดูซิมาลอง operate อะไรต่างๆ ดูข้อมูลต่างๆ Excel PowerPoint ก็ลองใช้หมดนะครับในส่วนนี้หลังจากนั้นก็มาดูนะข้อมูลที่เราได้เอามาตรงนี้ก็จะออกเป็นชีตถูกไหมซึ่งคุณสามารถเอาไปรายงานได้ ซึ่งลองพลิกลงมาดูสิฮะจ้ามันสุดยอดมากเลยนะฮะ แต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดชื่อคอลัมน์คุณไม่สื่อเนี่ย คุณไปตั้งตลกตลกเนี่ยมีปัญหานะ แล้วตอนนี้ไอ้ Copilot เนี่ย operate บนภาษาอังกฤษ งั้นคุณต้องแม่นยำนะครับยอดขายก็คืออะไรฮะrevenue income นะครับไปตั้งอะไรก็ไม่รู้ว่า B1 B2 เอาฮะว่ามันไม่รู้ของคุณหรอกครับว่ามันเป็นยอดขายเนี่ย revenue profit หรือว่า margin ก็ต้องชัดเจน ถูกไหมต้นทุน cost ก็ต้องชัดเจน เปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆ rebate อะไรเงี้ยก็ให้มันชัดเจนไปเนี่ยพูดไปซะเยอะเลยนะ เดี๋ยวท่านจะรำคาญซะ เอาต่อเลยด้วยกันเนาะเราดู Insight แล้วถูกไหมเห็นแล้ว Insight ว่าเฮ้ยมันมีอะไรนี่ครับผม หลังจากนั้นนะครับผมเอาอะไรต่อดี นะครับ เอาไฮไลท์ไหมมันมี key ด้วยนะบอกเฮ้ยไฮไลท์เนี่ยกัน อยากจะไฮไลท์อะไรบางอย่างนะครับ ไฮไลท์อะไรบางอย่าง need to highlight portion of data นะ I can help you with that นะครับโอเค good นะครับก็ได้เลยเดี๋ยวผมไปจัดการ change topic เดี๋ยวผมจะไปไฮไลท์ data หน่อยนะครับผม ผมจะบอกว่ามันช่วย bold ผมเอาใหม่นะไปใหม่นะ Bold top 10 unit price so แล้วกันนะ ดูสิไฮไลท์ผมได้เปล่า top 10 unit โบเนาะโบเนาะทำให้มันเป็นตัวหนานะครับ unit price sold ที่ top 10 เนี่ย คุณช่วยไฮไลท์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ ตรงนี้เนาะ done นะครับผมมัน อะไรวะเนี่ยนี่เห็นไหมมันก็จะไฮไลท์ได้ ถ้าเกิดคุณอยากให้ไฮไลท์จริงปะวะ sorting ดูสิครับ อ่าฮะ ถ้าเกิดผมเปลี่ยนล่ะ ผมเปลี่ยนเอาใหม่ เอาใหม่ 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 แต่ผมบอกว่าเฮ้ย แหม เปลี่ยนใหม่ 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 เพิ่มเป็นอะไรดี แป๊บหนึ่งจากเฮ้ย bold top อันนี้นะ เดี๋ยวผมเพิ่มเข้าไปนะ ไฮไลท์ อ้าวเพิ่มหน่อย นอกจาก bold แล้วไฮไลท์ด้วยได้ไหมฮะ เดี๋ยวดูกันนะว่ามันไฮไลท์ได้หรือเปล่า นะครับผม โดยรวมนะเป็นตัว top ต่างๆ นะครับ โอเค เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวลองดูแป๊บหนึ่งมันก็ใช้เวลาสักครู่นะอาจจะวิเคราะห์นิดนึงนะฮะ ไฮไลท์ให้ด้วยนะถูกไหมครับผม ถูกไหมครับค่อนข้าง ดีเลยเนี่ยครับ อันถัดมา นอกจากที่จะเป็น ไฮไลท์แล้วนะครับผมก็เราสามารถทำ sorting ได้ด้วยนะครับผมเล่นตรงเดิมแล้วกันเนาะ sorting ที่เดิมผมจะ sort นะครับผม sort unit price from largest to from smallest to largest นะครับลองดูสิ ผมจะซอสให้มันสลับกันนะ บนลงล่างล่างลง ขึ้นบน นะครับผมในการแบบนี้ในการทำ sorting ดูว่ามันทำได้ไหมเด้อ ลองดูกันผมลองดูซิว่ามี ตัวที่เป็น อื่นๆอีกไหมในการวิเคราะห์นะครับผมเห็นว่าในการทำเนี่ยวันนี้ผมเจาะเฉพาะฟังก์ชันคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะว่ามัน ทำอะไรได้บ้าง แต่อีกเคสนี้น่าสนใจคือเดี๋ยวเราจะเริ่มลงเกี่ยวกับเรื่อง business case นะครับในกลุ่มว่าให้ถ้าเกิด department นั้น department นี้เอามาใช้กับ Copilot ใช้อะไรได้บ้างนะครับผมช่วยประโยชน์คุณได้ยังไงนะครับมาดูซิว่าเฮ้ยจะทำให้ work ของคุณเนี่ย productive ได้แค่ไหนนะครับอันนี้เรียบร้อยแล้วถูกไหมมีการ ปรับต่างๆเรียบร้อยนะครับผม เอามาลองอีกคำสั่งหนึ่งแล้วกันนะพอดีอันนี้มันเป็นเกี่ยวกับการ ข้อมูลการทำ shipment ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีข้อมูลเกี่ยวกับ order date นะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเพิ่มไปนิดนึงว่า please นะครับ filter ship date that อะไรดี that อะไรฮะ that are due next week แล้วกัน ดูสิว่ามีข้อมูลที่ มันมี due คือถึงกำหนดอาทิตย์หน้าหรือเปล่านะครับช่วยฟิลเตอร์ข้อมูลเหล่านั้นให้หน่อยนะครับฟิลเตอร์หาข้อมูลออกมาให้เรา ทำได้ไม่ได้ทำได้ไม่ได้ ต้องลุ้นกันถูกไหม นะฮะผมก็ลองดูกันว่ามันจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับก็จริงๆมันก็เป็นความสามารถพื้นฐานนะอันนี้มันอยู่ในเอกสารของ Microsoft เลยนะครับว่าปัจจุบัน Excel เนี่ยสามารถ ทำอะไรได้ นี่ due next week นะครับมาเรียบร้อย นะครับ จริงหรือเปล่าเนี่ยรอมันเดี๋ยวรอมันเสร็จก่อนนะ แล้วมันรู้จัก next week ไหมเนี่ย next week คือวันไหนกันเนี่ย โอเค ลองอันดูใหม่แล้วกันนะเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลองอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค filter data that have ship date in Jan 2024 แล้วกันลองดูเนี่ยอีกแบบหนึ่งนะ filter data ship date in 2024 นะครับผม Jan 2024 นะ วันอื่นไม่เอานะครับ เอ้ยพูดผิดเดือนอื่นไม่เอานะลองให้มันแบบนี้แล้วกัน เนี่ยต้องบอกว่า operation บางครั้งที่มันรันไปอ่ะมันมี error บ้างนะบางครั้งนะครับผม operation มันณตอนนี้นะครับ โอเคนะครับต่อไปเดี๋ยวเรา ดูสิทำอะไรได้นะฮะเดี๋ยวมันจะค่อยๆรันออกไปนะครับผมข้อมูล นะถ้าจะเห็นว่าในเวลาที่มันใช้นะครับผมมันก็ค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกันแต่ตอนนี้มันก็ฟิลเตอร์ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นช่วงเวลาไหนแล้วมันก็มีขึ้นฟิลเตอร์ตรงนี้ให้ด้วยนะครับออกมาว่าข้อมูลมันเป็นอะไรที่มันฟิลเตอร์อะไรไปนะครับก็ข้อมูลออกมาเห็นให้เราด้วยนะครับนอกจากนั้นถ้าเกิดผมอยากจะทำ concat value แล้วกันเนาะ Concat value ก็คือผมอยากจะ combine data เข้าหากันนะครับ ในกรณีนี้ผมอาจจะ combine state or province นะครับเข้ากับ city นะครับ ผมก็จะมาสั่ง Copilot นะครับผมอาจจะไม่รู้ว่าคำสั่งที่ใช้ในการเอา text เข้ามาประกอบกันคือคำสั่งอะไรนะครับ ผมก็รู้ว่าเฮ้ย please ไม่ต้อง please ก็ได้ จริงคุณต้องสุภาพกับมันหน่อยนะ <laughs> combine อะไร combine With นะครับผมกับอะไรครับ city นะ combine 2 คอลัมน์นี้นะครับ state กับ city เข้าหากัน with by อะไรนะฮะแหม use แยกกับมันนะ ถูกไหมฮะอ๋อผม typo บ้างแล้วกัน ลองดูว่ามันได้ป่ะโอ้พอดีมันไม่เห็นนะไม่บัง <laughs> ลองดูแบบนี้ถ้าเกิดมันรันแบบนี้ฮะลองให้มันรันแบบนี้ไปนะครับ ว่าเฮ้ยงั้นเราลอง concat value ดูนะครับ ประกบเข้าหากันว่าเฮ้ยมันจะสามารถ <laughs> ประกบเข้าหา value เข้าหากันได้เขาเรียกว่าอะไรฮะ concatenate ใช่ไหม concatenate value ถูกไหมมันจะเริ่ม generate formula ให้แล้วนะครับ ในการจัน generate ของมันอยู่เนี่ยมันก็จะใช้เวลาในการรันอยู่ตุ๊ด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 คุณต้องใจเย็นนะ มันก็จะบอกคุณว่าเฮ้ยสูตรอย่างนี้นะครับ อยากจะไปผลิตสูตรคุณก็เฮ้ย copy สูตรนี้ไปเลย แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะ insert คุณกดได้เลยนะ ว้าว สุดยอดไหมสุดยอดนะเฮ้ยผมจะ copy ทำไม ผมกด add เลย โอ้โห โอ้โห สุดยอดนะฮะ เอาอีก เขา character เขียนไง character เขา number of character ถูกไหมเขา number of โอ้ยเขา number of เขา number character ในคอลัมน์ที่สร้างใหม่มา ดูซิว่ามันได้กี่ตัวนะครับ ลองดูกัน ลองดูกันนะฮะ แบบนี้มาลุ้นกันว่ามันจะทำได้หรือเปล่า มันเป็น operation ที่มันค่อนข้างจะเรียกว่าไง basic แต่ว่ามี big impact มาก ๆ เลยนะ ในการที่ทำนะ ยิ่งกับว่าถ้าเกิดเราไม่อยากจะมานั่งเขียนสูตรจำสูตรอะไรต่าง ๆ นะครับ คุณถาม Copilot ด้วยภาษาปกตินี่แหละ เป็นภาษาอังกฤษนะ มันช่วยคุณได้เยอะมากนะครับ อย่างเงี้ยผม concat value นี่ก็ highlight value filter ต่าง ๆ นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ หรือแม้กระทั่ง เดี๋ยวผมอันต่อไปผมจะลองทำตัว อะไรเนี่ยเดี๋ยวลอง cal margin ดูแล้วกันนะ cal margin คำสั่งนี้ก็บอกว่าเฮ้ยคำสั่งนี้มันคือคำสั่ง lens นะครับในการ cal ถ้าเกิดจะ insert column ขึ้นไปคุณก็ insert เข้าไปก็ได้นะครับ มันก็จะจัดการ add column ให้คุณเข้ามานะครับ แบบนี้นะแล้วก็จะมีการกด insert column เข้าไปนะครับ แต่เมื่อกี้มันไม่ preview ให้ผมเนาะถูกไหมแต่มันก็ไปกำลัง operate ให้อยู่นะครับ เรียบร้อยเนาะเขา character ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าในนี้คำสั่ง lens ก็มีสูตรให้เราด้วยในการ track ครับ โอเค อันถัดมาครับมาดู financial operation บ้างนะครับผมจะถามมันว่า please calculate the profit margin new column แล้วกันนะ แล้วก็ add ไปเลย new column นะครับผมนะครับ บอกว่าเฮ้ย please calculate the profit margin แล้วก็ adding to new column ไปเลยนะครับ ให้ add new column ไปลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวดูกันนะว่ามันจะทำแบบไหนนะครับ ว่ามันจะเพิ่ม profit margin เอาข้อมูลอะไรของในตารางมาแสดงมันเข้าใจหรือเปล่าว่าเฮ้ยคอลัมน์ไหนเนี่ยเอามาบวกลบคูณหารกันนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเฮ้ยชื่อจำเป็นมาก อย่างเงี้ยเขาจะบอกเลยเซลล์อะถ้าไม่เท่ากับ0นะให้เอา profit margin มาคำนวณเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันเท่ากับ0เนี่ยเอา0เลย เอามันฉลาดเหมือนกันนะ มันไม่ได้แบบมาดุมๆ มาอยู่ดีๆ ก็คูณหารกัน แล้วมันไม่ลืมว่าถ้าเกิดมันเป็น0จะทำยังไง ถูกไหมเอ๊ะมันก็ใส่ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็สูตรนี้ก็มานะครับ เห็นไหม profit หาร sale profit margin สุดยอดนะ สุดยอดจริงนะครับผม ค่อนข้างจะร่าเริงบันเทิงใจเหมือนกันนะ เอาอีกอันหนึ่งแล้วกันนะ อีกอันหนึ่งลองดูแล้วกันนะ add I need a total of sale amount ผมลองสั่งมันแบบอีกแบบหนึ่งนะ I need total of sale amount สิ เป็นภาษาพูดปกติว่าผมต้องการ total sale amount ช่วยผมหน่อย เมื่อกี้ว่าอาจจะสั่ง command มันจะเริ่ม analyze data ให้ผมแล้วว่า เอ้ย คุณต้องการแบบนี้ถูกไหม เดี๋ยวเราจะใส่อะไรลงไป บอก sum of ปั๊บ ออกมา ให้ add ไปที่ new sheet ไหม เออ ไม่ต้องนะครับ copy ไปไหม ไม่ต้องนะฮะ แต่เรื่อง add new row นะ ผมว่าน่าจะทำได้นะครับ แต่ผมลองหาวิธีดูก่อนนะ ยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะ แต่คร่าวๆเนาะที่เห็นนะ มันก็ฟิลเตอร์ข้อมูลได้นะครับผมทำวิเคราะห์ข้อมูลได้ดู insight ต่างๆ ค่อนข้างมีประโยชน์เลยทีเดียวนะครับในการทำ data operation แบบนี้นะครับใน basic เลยวันนี้เราเป็นเรื่องของ basic ก่อนเนาะความสามารถเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่วันนี้เรามาลองดูเกี่ยวกับ basic การทำของ Copilot ใน Excel นะครับในการที่ทำเกี่ยวกับอะไรฮะ sorting ข้อมูลนะครับผม filter ข้อมูลนะครับ highlight ข้อมูล bold ข้อมูลนะการทำ data analytics โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยกด one click ได้ข้อมูลออกมานะครับการ concat value counting นะครับการดู summary ข้อมูล data ต่างๆ ผ่าน ให้ Copilot ทำให้ นะก็เรียกว่าค่อนข้างสะดวกมือเลยทีเดียวนะครับผม Excel ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนไป ตลอดกาล <laughs> เปลี่ยนไปตลอดกาลนะครับจากที่ต้องมานั่งเขียนสูตรปัจจุบันก็ ถามเอาพูดคุยกันนะครับพูดคุยกันเป็นภาษาที่ สุภาพนะครับเขาก็จะทำสูตรต่างๆมาให้คุณนะวิเคราะห์ข้อมูลให้คุณนะครับยังไงวันนี้ The Citizen นะครับขอบคุณมากนะครับกับ Session Copilot in Excel นะครับยังไงเดี๋ยวผมมีอัปเดตฟีเจอร์ของตัวนี้เพิ่มแน่ๆนะครับ ยิ่งถ้าเกิดหลังปลดจาก Preview นะน่าจะจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวมาชมกัน นะ สวัสดีครับ